สุภาษิตบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ ห้า คนมีปัญญาย่อมมีอำนาจมาก คนมีความรู้ก็มีกำลังมากขึ้น ข้อนี้บอกว่าปัญญาและความรู้เพิ่มพลังอำนาจมหาศาลให้แก่คนที่ครอบครองมัน ในสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสอง บอกว่าคนมีปัญญาปีนเข้าไปในเมืองของคนที่มีกำลังและพังทลายที่มั่นซึ่งเขาไว้วางใจ เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบบอกว่าคนมีปัญญาเนี่ยแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าคนที่มีกำลังซะอีก ในปัญญาจารย์บอกว่าบทที่ เจ็ด ข้อที่ สิบเก้า ปัญญาให้กำลังแก่คนมีปัญญามากกว่าผู้ครอบครอง สิบ คนที่อยู่ในเมือง บอกว่าโอ้โหมีเจ้านาย สิบ คนมีบริวารมากมายมหาศาล เจ้านาย สิบ คนเนี่ยรวมกันมีกำลังเทียบไม่เท่ากับคนที่มีปัญญาหนึ่งคน ปัญญาในพระคัมภีร์เมื่อพูดถึงไม่ได้หมายถึงความฉลาดในการคิดเลขหรือคำนวณหรือจดจำสิ่งต่างๆ แต่หมายถึงว่าคนที่ฉลาดในการใช้ชีวิต ใช้ชีวิตอย่างฉลาด ใช้ชีวิตเป็นคือยังไง ใช้ชีวิตตามพระคำของพระเจ้า ผู้ทรงสร้างชีวิต พระเจ้าทรงสร้างชีวิตขึ้นมา แล้วก็พระองค์ให้คำแนะนำการใช้ชีวิต แล้วใครก็ตามที่ดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้า แปลว่าเป็นคนที่มีปัญญา และคนที่มีปัญญานี้ก็มีกำลังมาก มีอำนาจ มีกำลังมาก ในปัญญาจารย์บทที่ เก้า ได้ยกตัวอย่างหนึ่งโซโลมอนปัญญาจารย์เนี่ยได้เล่าเรื่องหนึ่งบอกว่ามีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆมีคนอยู่เพียงเล็กน้อย แต่ปรากฏว่าวันหนึ่งปัญญาจารย์บทที่ เก้า ข้อที่ สิบสี่ มีมหาราชยกกองทัพมาโจมตีเมืองเล็กๆนั้น ยกกองทัพใหญ่มาล้อมเมืองนั้น แล้วก็สร้างเครื่องล้อมเมืองไว้โจมตีเมืองนั้น ปรากฏว่าในเมืองนั้นมีคนยากจนอยู่คนหนึ่ง ไม่ได้เป็นคนมีบารมี ไม่ได้เป็นคนร่ำรวย ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตอะไรเลย แต่เป็นคนมีปัญญา แล้วปรากฏว่าชายคนนั้นได้ช่วยเมืองนั้นให้รอดจากการโจมตีของมหาราชที่ยกกองทัพใหญ่มาด้วยปัญญาของตน โซโลมอนก็เลยสรุปว่าปัญญาดีกว่ากำลัง ถึงแม้ปัญญาของชายคนนั้นจะถูกดูหมิ่น แต่ก็ยังดีกว่ามีกำลัง คือในที่สุดพอชายคนนั้นช่วยเมืองนั้นเรียบร้อยเสร็จ ทุกคนก็ลืมชายคนนี้แล้วก็เยาะเย้ยชายคนนี้ทั้งที่เขาใช้ปัญญาของเขาช่วยเมืองนั้นไว้ได้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามแม้นคนจะเห็นค่าหรือไม่เห็นค่า โซโลมอนก็สรุปว่าถึงยังไงผมก็สรุปว่าปัญญาก็ดีกว่ากำลังอยู่ดี ดังนั้นในข้อนี้จึงชี้เห็นว่าคนที่มีปัญญาจะมีอำนาจ คนที่มีความรู้จะมีกำลัง และปัญญาและความรู้นั้นอยู่ในพระคำของพระเจ้า ให้เราแสวงหาปัญญาจากเบื้องบน มีความรู้มีประสบการณ์ในพระคำของพระเจ้า เพราะนั่นจะเป็นพละกำลังมหาศาลในการที่จะเผชิญกับทุกปัญหาในโลกนี้ที่เราเผชิญอยู่